ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ สี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายพีระพงษ์ พรมเจียม โรงเรียนหนองสโหน่พิทยาคม นายพีระพงษ์ พรมเจียม ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา วิชาที่สอน วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ขอนำเสนอเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรม เท็ด ที โมเดล นวัตกรรม เท็ด ที โมเดล เกิดจากการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษา ให้ผู้เรียนเกิดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยผู้พัฒนาเล็งเห็นว่าแนวการสอนแบบดั้งเดิมยังไม่ตอบโจทย์ผู้เรียนยุคใหม่ที่ต้องการประสบการณ์ การมีส่วนร่วม การคิดวิเคราะห์ และความสนุกสนานในการเรียนรู้ จึงได้นำแนวคิดการเรียนรู้ที่สำคัญ สี่ ด้านมาบูรณาการ ซึ่งประกอบไปด้วย T Target Oriented Learning การตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ที่ชัดเจน วัดผลได้ E Experiential Learning การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และกิจกรรมปฏิบัติ J Joyful Learning การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่สนุกมีแรงจูงใจ T Transformative Learning การเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงความคิด ทัศนคติและพฤติกรรม ทำให้นวัตกรรมนี้เหมาะสมสำหรับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสุขศึกษา พลศึกษา และกิจกรรมกีฬาในโรงเรียน เมื่อสร้างนวัตกรรม เท็ด ที โมเดล แล้วเป็นอย่างไร เมื่อพัฒนานวัตกรรม เท็ด ที โมเดล แล้ว กระบวนการจัดการเรียนรู้มีความเป็นระบบ ชัดเจน และตอบสนองต่อธรรมชาติการเรียนรู้ของผู้เรียนในรายวิชาสุขศึกษา และพลศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีลักษณะสำคัญดังนี้ หนึ่ง กระบวนการเรียนรู้เป็นไปตามเป้าหมายที่ชัดเจน สอง ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง สาม กระบวนการเรียนรู้มีความสนุกและสร้างแรงจูงใจมากขึ้น สี่ ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและพฤติกรรมที่ชัดเจน ผลที่ได้จากการใช้นวัตกรรม เท็ด ที โมเดล หนึ่ง การเรียนรู้เป็นไปตามเป้าหมายที่ชัดเจน ผู้เรียนเข้าใจว่าต้องทำอะไรและทำเพื่ออะไร ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น สอง ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เข้าใจเนื้อหาลึกซึ้งเพราะได้ลงมือทำ เชื่อมโยงความรู้สู่สถานการณ์จริงได้ดีขึ้น สาม ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรม ตระหนักรู้เรื่องสุขภาพ ปรับพฤติกรรมการออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพ สี่ ผู้เรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนมากขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้น มีส่วนร่วมในกิจกรรมมากขึ้น ห้า ผู้เรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การทำงานร่วมกัน การสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ ข้อดีของนวัตกรรม หนึ่ง กระบวนการชัดเจนเป็นระบบเข้าใจง่าย สอง สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี สาม ส่งเสริมการเรียนรู้โดยผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สี่ วัดผลและประเมินผลได้ ห้า เสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพระยะยาว หก ใช้ได้ทั้งในชั้นเรียนสุขศึกษาและพลศึกษา ข้อเสียข้อจำกัดของนวัตกรรม หนึ่ง ครูต้องใช้เวลาเตรียมการ สอง ผู้เรียนบางคนอาจไม่กล้าเข้าร่วมในช่วงแรก สาม ต้องการอุปกรณ์และพื้นที่ให้พร้อม สี่ ครูต้องมีความเข้าใจในกระบวนการ Active Learning ห้า การประเมินผลอาจซ้ำซ้อนขึ้น ข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงและพัฒนา หนึ่ง พัฒนาสื่อประกอบกิจกรรมให้ครบและพร้อมใช้ สอง ปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละกลุ่ม สาม เพิ่มการสะท้อนผล Reflection เป็นรายบุคคล สี่ พัฒนาเครื่องมือประเมินผลให้เป็นระบบเดียวกัน ห้า ใช้เทคโนโลยีช่วยสนับสนุน ผลที่ได้จากการใช้นวัตกรรม เทส ที โมเดล กับผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดได้ สอง ผู้เรียนเกิดทักษะจากประสบการณ์จริง สาม ผู้เรียนมีความสนุกและแรงจูงใจเพิ่มขึ้น สี่ ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและความคิด ห้า พัฒนาทักษะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หก บรรลุสมรรถนะของรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ผลที่ได้คือ ผู้เรียนมีความสนุก ได้ลงมือทำจริง เกิดทักษะและพฤติกรรมสุขภาพที่ดีขึ้น สามารถเรียนรู้ตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานนักเรียน หนึ่ง ใบงาน ชิ้นงานการเรียนรู้ สอง ผลงานด้านทักษะปฏิบัติ
เอาเร็ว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 เอาสุดท้ายเร็ว ตะกร้าตั้งยังไงตะกร้าตั้งสูงตั้งสูงตะกร้าตะกร้า อ่ะ ปึ๊บ
ผลงานด้านทักษะชีวิตและพฤติกรรม สี่ การทดสอบผลสัมฤทธิ์ผ่านการใช้เทคโนโลยี ผลงานของนักเรียน ผลงานของผู้เรียนที่เกิดจากนวัตกรรม เอช ที Model มีความหลากหลายทางด้านความรู้ ทักษะปฏิบัติ และพฤติกรรมเชิงสุขภาพ อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เช่น การคิดวิเคราะห์ที่ดีขึ้น ทักษะการเคลื่อนไหวพัฒนา และพฤติกรรมสุขภาพที่ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมกับเทคโนโลยี มีการนำเทคโนโลยีปรับใช้ในนวัตกรรม มีการสอดแทรกให้ผู้เรียนเกิดความสนใจต่อการเรียนรู้และสนุกในการเรียน การทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบการเรียนแบบออนไลน์ วิดีโอก่อนเรียน สื่อออนไลน์ เกมตอบคำถามออนไลน์ก่อนเรียน ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทันโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกทั้งยังเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ ขอขอบคุณครับ